สวัสดีครับทุกคนวันนี้เนี่ยเป็นรายการใหม่นะเพราะว่าอยากจะทำเป็นรายการเกี่ยวกับไดอารี่แล้วกันเหมือนกับว่าถ้าวันนี้ไปเจอเรื่องราวอะไรมาหรือว่าวันไหนที่เจอเรื่องราวที่น่าสนใจเนี่ยจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังนะเพราะว่ามีแฟนๆที่แบบขอมาแล้วกันนะว่าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตประจำวันมากขึ้นก็คือคลิปเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์แหละเอาง่ายๆวันนี้เลยเนี่ยเรื่องแรกนะที่ อยากจะเล่าให้ทุกคนฟังเนี่ยเป็นเรื่องที่ เขาเรียกว่าไงเป็นความรู้สึกแย่แล้วกันนะเพราะว่า จริงๆไม่อยากจะเปิดมาด้วยความรู้สึกแย่หรอกแต่คิดว่าอยากจะเอาไปเป็นพื้นที่ระบายมากกว่าคือถ้าใครเนี่ยที่ติดตาม Diamond ใน IG ส่วนตัวหรือว่าใน Facebook เนี่ยก็จะรู้นะว่า Diamond ทำเกี่ยวกับร้านขายสูทมือสองใน IG แล้วก็ใน Facebook เนาะแล้วก็น้องฝนก็ทำด้วยเหมือนกัน แต่ของ Diamond เนี่ยจะทำในสเกลที่ ตั้งใจมากกว่าแต่ของน้องฝนจะทำเป็นงานเสริมเนาะของ Diamond ก็จะเหมือนกับยึดเป็นอาชีพหลักเลยก็ว่าได้ ซึ่ง ผู้ติดตามเราก็ไม่ได้เยอะมากอะไรขนาดนั้นหรอก ก็ มีคนนะมาเปิดร้านเพิ่งเปิดเลยเปิดแบบเปิดเมื่อเช้าของวันนี้เลยเพราะว่าเขาเพิ่งโพสต์เมื่อประมาณแบบไม่กี่ชั่วโมงที่แล้วแล้วก็ รายละเอียดของสินค้าเนาะเขียนว่าสูทตัวนี้สีอะไรไซส์อะไรแล้วก็รายละเอียดการสั่งซื้อรายละเอียดการจัดส่งแล้วก็หมายเหตุต่างๆอะไรพวกเนี้ยเรียงลงมา คือเขาก๊อปร้านของเราไปหมดเลยเว้ย คือก๊อปแบบไหนก๊อปแบบ ก๊อปปี้อ่ะก๊อปปี้ของสินค้าของเราไปอ่ะไปลงแล้วก็เอาพวกอีโมจิออกหรือว่า ลบแค่บางบรรทัดออกแต่คำพูดอ่ะเป็นของเราหมดเลย คือไปเปรียบเทียบอ่ะวางข้างกันคือรู้เลยว่าเอามาจากไอ้นี่แน่ๆและที่สำคัญอ่ะที่มันแบบน่าเกลียดมากคืออะไรรู้ไหม แฮชแท็กของร้านอ่ะแฮชแท็กก็คือไอ้ตัวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเนาะสี่เหลี่ยม2อันเนี้ยที่เอาไว้แบบสามารถกดแล้วลิงก์ไปสู่อันนั้นได้เอาไว้จัดหมวดหมู่อ่ะพูดง่ายๆก็ Diamond ก็จะมีลงแบบสูทมือสองสูทผู้ชายนู่นนั่นอะไรเพื่อให้เวลาที่คนตามหาสูทมือสองสูทผู้ชายตามชื่อแฮชแท็กนั้นอ่ะมันจะลิงก์มาที่ร้านไดมอนด์เนาะ ซึ่งไดมอนด์ก็จะมี แฮชแท็กที่เป็นแฮชแท็กเฉพาะของร้านไดมอนด์ก็คือ DM สูท กับ DM สูทสต็อกซึ่งเอาไว้เวลาที่ไดมอนด์กดเข้าไป DM สูทปุ๊บก็จะไปโผล่สูททั้งหมดที่ร้านไดมอนด์มีส่วน DM สูทสต็อกก็คือกดเข้าไปจะเป็นการเช็คสต็อกเวลาที่ลูกค้าเขามาดูใช่ไหมเขาแค่กดคำว่า DM สูทสต็อกอ่ะเขาก็จะเข้าไปเห็นแล้วว่าอ๋อตอนนี้เนี่ยของที่ไดมอนด์มีอยู่ขายอยู่เนี่ยเหลือตัวไหนบ้างอ่ะเพื่อนๆ get ใช่ไหม ซึ่งไอ้ร้านเนี่ยที่มันก๊อปไปอ่ะมันก๊อปไปยันแฮชแท็ก DM สูทสต็อกอ่ะ คือแบบ <coughs> พูดว่าไงดีอ่ะ มัน เอาของเราไปปรับเปลี่ยนอ่ะอันนี้ไม่ว่ากันไม่โกรธกันเพราะว่าตอนนั้นมันเปิดร้านใหม่ๆเนาะก็ ไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มตรงไหนถูกไหมอ่ะอันนี้พอเข้าใจถ้าสมมติว่าเอาไปแล้วไปปรับเปลี่ยนเป็นของตัวเองแต่นี่คือก๊อปไปยันแฮชแท็กอ่ะคือไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรเลยแค่ลบ คำออกไปหนึ่งคำอย่างเงี้ยแต่ที่เหลือคือมันเหมือนแบบ 100% อ่ะซึ่ง จริงๆถือว่าแย่อ่ะคือมันรู้สึกแย่นะที่ทำไมถึงทำกัน คนที่ ไม่ได้ทำหรือไม่ได้ขายอาจจะไม่เข้าใจนะว่ามันรู้สึกยังไงเวลาที่เราคิดหรือว่าทำอะไรขึ้นมาแล้วมีคนมาก๊อปปี้ไปวางมันแย่นะมันก๊อปปี้ไปวางมันรู้สึกไม่โอเคเลย กรณีแบบนี้ไม่ได้มีแค่ ที่ไดมอนด์ขายของอย่างเดียวนะแต่ไดมอนด์เนี่ยเคยมีตอนทำคลิป ใน YouTube ก็คือคดีคุณโสเชือดไม่ยั้งไอรีนวอนอสถ้าใครที่เคยฟังเนี่ยจะจำได้ใช่ไหมที่หน้าปกจะเป็นหน้าไอรีนอยู่ตรงกลางแล้วมีไดมอนด์แอบอยู่ข้างหลังแล้วก็จะเขียนคำว่าคุณโสเชือดไม่ยั้ง แล้วเวลาที่ไดมอนด์ทำคลิปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าไงหญิงขายบริการไดมอนด์จะใช้คำว่าคุณโสเนาะแล้วก็จะใช้คุณโสแปะตามหน้า แปะตามหน้าปกที่ลงเอาไว้ถ้าเพื่อนๆที่ติดตามมาตลอดก็จะรู้ว่าโอเคใช่ซาดะอาเบะเอยไอรีนเอยก็จะเขียนคำว่าคุณโสไว้เนาะ แต่ มีอยู่ช่องหนึ่งที่เพิ่งเปิดใหม่ เขาทำเรื่องไอรีนวอนอสเหมือนกันแล้วเขาก็ เขียนคำว่าคุณโสเชือดไม่ยั้ง ในคลิปตัวเองหน้าปก คือ มันบังเอิญไปไหมทุกคนคิดว่าบังเอิญไหม ทำคลิปไอรีนเหมือนกันใช้คำว่าคุณโสเหมือนกันใช้คำว่าคุณโสเชือดไม่ยั้งเหมือนกัน คือ พูดว่าไงดีอะ มันเป็นงานครีเอทีฟอะเนาะเวลาคนที่อุตส่าห์คิดอะไรสักอย่างออกมาแล้วเวลามาเจอคนที่ มักง่ายอะ แล้วทำแบบเนี้ย มันรู้สึก เหมือนโดนเท้าเหยียบหน้าเอาง่ายๆอันนี้คือพูดแบบจริงๆโกรธมากนะเราก็เลยมีการแบบ ไปคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนะว่า ช่วยเปลี่ยนคำหน่อยได้ไหม มันเหมือนกันจนน่าเกลียดเกินไปเพราะว่าเราเป็นคนทำคอนเทนต์ด้วยกันน่ะน่าจะเข้าใจนะถ้ามีคนมา ทำแบบนี้บ้าง สิ่งที่เขาตอบกลับมาคือ ไม่ได้เลียนแบบนะ คิดเอง ปรึกษากับทีมงานก่อนคิดทุกคลิปเสมอ จริงๆถ้าเขาพูดคำว่า โอเคค่ะเดี๋ยวจะเปลี่ยน เพื่อคิดว่ามันน่าจะรู้สึกดีกว่าไหม คุณโสเชือดไม่ยั้งอีกคลิปหนึ่งคุณโสเชือดไม่ยั้งแล้วก็เป็นไอรีนวอนอส คลิปเดียวกันเหมือนกันเลยต่างกันที่รูปทุกอย่างแต่ใช้ quote ข้อความที่อยู่บนหน้าปกอันเดียวกัน วันนั้นก็รู้สึกหัวร้อนมากบอกเลยไม่ต่างจากวันนี้เลยเนี่ยวันนี้ก็คือตัวร้อนไปหมดเลยคือมันรู้สึกแบบไม่โอเคอะ ตัวเราเป็นคนทำเรื่องราวเกี่ยวกับครีเอทีฟอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีการไปดูเนาะไปดูของคนอื่นว่าคนอื่นทำอะไรยังไงแล้วเราก็มาปรับ เปลี่ยนเป็นของตัวเองด้วยเขาเรียกว่าใช้แรงบันดาลใจอะเอาง่ายๆแต่เราจะไม่ หยิบ มาวางแล้วก็บอกว่าเอ้ยนี่ผลงานเรานะ ก็ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่เคยมีความรู้สึกที่โดนอะไรแบบเนี้ยมาคอมเมนต์คุยกันเนาะ นี่ยังตัวร้อนอยู่เลยเนี่ย มัน รู้สึกแย่มาก คลิปแรกเนี่ยของ เรื่องนี้ เอ้ย ของรายการนี้เนี่ยก็เปิดแบบเดือดๆนิดนึงนะ วันหลังถ้าสมมติว่าได้ถ่ายแบบอะไรที่มานั่งเล่านั่งคุยให้ฟังเนี่ย ไว้อาจจะทำนะ เพราะว่ามีเรื่องราวเยอะแยะมากมายเลยที่อยากจะเล่าให้กับเพื่อนๆฟังในสไตล์แบบเป็นไดอารี่แบบนี้นะ เอาไว้เก็บไว้ดูด้วย ก็เป็นคลิปง่ายๆนะ ที่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยที่ชอบและอยากจะให้ทำต่อแบบนี้นะครับ ก็กดไลค์คลิปนี้นะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย คอมเมนต์บอกด้วยว่า EP หน้าเนี่ยอยากให้ทำอีกจะได้รู้นะครับ แล้วก็จะได้มีกำลังใจในการอยากจะเอาเรื่องราวในชีวิตตัวเองเนี่ยมาเล่าให้ฟัง เพราะว่ามีเรื่องราวเยอะแยะมากมายเหลือเกิน แล้วบาง EP เนี่ยอาจจะมานั่งเล่ากับน้องฝนก็ได้เนาะ เหมือนกับ คือจริงๆเคยทำเกริ่นคล้ายๆแบบนี้ไปแล้วเนาะ ในพวกแบบลึกลับจะมาเล่าเหตุผลที่ไปทำคดีคุณแตงโมเอย หรือว่า ตอนที่มาแก้ว่าทำไมมีคนมาด่าน้องฝนเยอะ แล้วก็ใช้ถ้อยคำที่แบบตัดกำลังใจนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเคยพยายามที่จะมาทำ แล้วเผื่อวันหลังเนี่ยเอาทุกอย่างมาลงในไดอารี่อันนี้ไปเลยเนาะ ก็เป็นช่วงใหม่ ก็ฝากให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ว่าอยากให้ปรับปรุงอะไรยังไง หรือว่าอยากจะฟัง EP ต่อไปยังไงก็ บอกกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิป อื่นๆของผมแล้วกัน สำหรับวันนี้เนี่ย สวัสดีครับ